กลับสวัสดีผู้ชมทุกท่านกันด้วยแล้วผมวันนี้ก็กลับมาพบกับผมเช่นเคยนะครับ วันนี้ผมจะมาสอนผู้ชมเพิ่มยอดคนดูไลฟ์สดบน TikTok กันเองผมใครที่เปิดไลฟ์มาแล้วผมมีคนดูแล้วผมรู้ว่าคนดูน้อยแล้วผมจะเพิ่มเข้าผมตรงนี้ก็สามารถเข้าไปชมคลิปนี้กันได้เลยนะครับส่วนลิงก์ก็ผมลิงก์ผมทิ้งไว้ใต้คลิปนี้นะครับผมรีบกดลิงก์ไว้เลยนะครับผมจะเข้าไปหน้า เค เอ็ม Social เลยนะครับ หน้าตาผู้บริการ เค เอ็ม Social ก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับใครที่เคยสมัครการใช้งานผมนี้กดตรงชื่อใช้ตรงนี้เลยนะครับแต่ถ้าใครได้ผมไม่ได้ผู้สมัครการใช้งานใหม่แล้วผมหรือว่าไม่เคยสมัครการใช้งานเลยผมนี้กดสีเขียวตรงนี้ตามผมมาก่อนได้เลยนะครับ หน้าสมัครการใช้งานผมนี้จะกรอกชื่อผู้ใช้ผมเลยต่างๆ ตรงนี้ผมกรอกให้เสร็จเรียบร้อยนะครับ อ่ะกรอกเสร็จแล้วผมตรงนี้ ก็อย่าลืมติ๊กถ้าผมฉันเป็นมนุษย์ตรงนี้ด้วยครับผมติ๊กให้ด้วยนะครับผมแล้วก็กดสมัครใช้งานด้านล่างตรงนี้เลยนะครับแต่ถ้าใครถ้าผมไม่อยากจะกรอกอะไรไม่ยุ่งยากตรงนี้ผมก็จะมี Gmail ผมตรงนี้ หรือว่าอีเมลผมตรงนี้ให้กดล็อกอินกันได้เลยนะครับอ่าก็จะเป็นประมาณนี้ผมหน้าสมัครการใช้งาน เค เอ็ม Social นะครับอ่าส่วนของผมเนาะผมของผมก็มีลงชื่อเขาใช้แล้วผมจะขอกดลงชื่อเขาใช้เลยแบบนี้นะครับ เอาครับผมกดลงชื่อเขาใช้มาแล้วผมแพลตฟอร์มด้านในจะมีประมาณนี้เลยนะครับแล้วก็จะมีทั้ง Facebook นะผม Instagram นะผม YouTube ผม TikTok นะผมเรื่อยๆนะผมประมาณนี้เลยนะครับส่วนของวันนี้นะผมวันนี้เราเพิ่มยอดคนดูไลฟ์สดบน TikTok ก็ได้กด TikTok เลยนะครับ อ่าส่วนหมวดตรงนี้นะผมหมวดตรงนี้คุณก็เลือกหมวดที่คุณต้องการเลยนะครับผมว่าคุณจะเลือกตามมาได้นะครับอ่าก็จะมีก็จะมีหมวดหมู่ประมาณนี้เลยนะครับผม เลือกดูได้เลยนะครับผมอ่าแต่วันนี้ผมจะเพิ่มยอดคนดูไลฟ์สดแล้วผมขอเป็นอันนี้แล้วกันนะครับผม เพิ่มคน เพิ่มคนดูไลฟ์สดอันที่สองอันนี้นะผมแปดสิบเปอร์เซ็นต์นะครับเข้าไปเลยนะผม ส่วนบริการบริการตรงนี้คุณก็เลือกบริการที่คุณต้องการเลยผมมีบริการประมาณนี้เลยนะครับผม หลักร้อยถึงหลักพันนะครับตรงนี้ผมขอเลือกเป็นบริการแรกแล้วกันนะครับผม ส่วนลิงก์ตรงนี้ผมลิงก์ตรงนี้คุณพี่ก๊อฟก็จะเพิ่มได้เลยนะครับคือวันนี้นะครับ ก๊อปเลยนะครับผม วางครับผมตรงนี้ก็เป็นอันที่สิ้นนะครับส่วนจำนวนจำนวนนี้คุณก็เลือกจำนวนที่คุณต้องการใส่ไปเลยนะครับเอาขอใส่สักร้อยหนึ่งกันนะครับ เขาจะลงค่าเฉลี่ยมาให้แล้วผมค่าใช้จ่ายมาให้แล้วผมก็ประมาณนี้เลยนะครับแล้วถ้าใครที่ผมที่กดสั่งซื้อด้านล่างตรงนี้ผมมีรายละเอียดนะครับอธิบายด้านขวาผมนี้อ่านหนังสือได้เลยนะผมผมไม่แน่ใจนะครับอาจจะเป็นประมาณนี้เลยนะครับตรงนี้ก็ไม่มีแล้วผมจะขอกดสั่งซื้อเลยแล้วก็มีนะครับ กดสั่งซื้อเสร็จครับผมได้รับการซื้อแล้วก็ผมไปหน้าแถบสีเขียวตรงนี้ผมก็เป็นอันที่สิ้นเลยนะครับก็รอสักครู่ผมนี้ระหว่างรอตรงนี้ผมก็ไปดูแพลตฟอร์มอื่นๆกันดีกว่าแล้วผมใช้ปลดการซื้อเรานะครับ อ่ะประวัติการซื้อเราของนี้บอกถึงเลขดีของเราผมก็ลิงก์ของแล้วผมตรงนี้เขียนว่าเราดำเนินการนี้เราสักครู่นะผมประมาณนี้เลยนะครับเอาไปดูฟอร์การเติมเงินของเราต่อดีกว่านะครับ อ่ะแพลตฟอร์มการเติมเงินของเราผมตรงนี้มีสามหลักๆแล้วผมก็มีทางพร้อมเพย์ผมตรงนี้ wallet นะครับผมแล้วก็คริปโตนะครับแต่ถ้าใครที่ผมไม่เคยเติมเงินของตัวนี้ก็มีคำแนะนำด้านล่างตรงนี้อาจจะเติมได้เลยนะครับอ่ะมีสามอันเลยผมคำแนะนำอ่านก็เติมนะครับ ประมาณนี้ผมแล้วค่อยกดยอดเงินเติมไปด้านล่างนี้ครับผมอ่ะก็จะเป็นประมาณนี้ผมก็เติมเงินนะครับส่วนเพื่อนคนไหนนะครับผมมีปัญหานะครับแอปช้าผมในผมหรือว่าอยากติดต่อแอดมินของตรงนี้ก็สามารถติดต่อแอดมินตรงนี้เลยนะครับ การติดต่อแอดมินของตรงนี้ก็ติดต่อได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะครับผมแอดไลน์ก็ได้นะครับหรือสแกนไลน์ คิว อาร์ Code แบบนี้ก็ได้นะครับประมาณนี้เลยนะครับ ส่วนตัวที่เหลือครับผมตรงนี้มีทั้งหมดหมวดครับผมแจ้งปัญหานะครับก็เลขออเดอร์นะครับแล้วก็ข้อความนะครับก็จะเป็นประมาณนี้การติดต่อแอดมินนะครับแล้วตอนนี้ผมไปทำการให้เสียเวลาดีกว่านะครับผมจะขอกลับไปหน้าเดิมนะครับ ตอนนี้ยอดคนดูไลฟ์สดผมก็จะย้อนเพิ่มขึ้นมาที่เรียบร้อยแล้วผมจะอธิบายอยู่นะครับอ่าตรงนี้ก็ประมาณนี้แล้วผมเป็นอันที่เสร็จสิ้นแล้วผมไม่มีถ้าผมกลับอันที่ได้เริ่มกันต่อดีก็ผมประมาณนี้เลยนะครับ เดี๋ยวเพิ่มขึ้นมาแล้วผมอาจจะไม่เต็มมากนะครับอ่าประมาณนี้เลยนะครับ อ่าหน้าการติดต่อแอดมินตรงนี้ผมก็แนะนำเพื่อนๆไปที่เรียบร้อยผมแต่เพื่อนคนไหนแบบสนใจผมจะทำตามแบบนี้นะครับก็มาที่แนะนำเพื่อนตรงนี้เลยนะครับ อันนั้นแนะนำเพื่อนครับผมตรงนี้ก็สามารถเข้าลิงก์ผมไปแชร์เพื่อนคุณได้เลยนะครับเพื่อนเพื่อนคุณผมเติมขั้นต่ำแล้วผมสมัครขั้นต่ำหนึ่งร้อยบาทขึ้นไปตรงนี้คุณจะได้ค่าตาคอมมิชชั่นถึงห้าเปอร์เซ็นต์ตรงนี้ด้วยนะครับผมอ่าก็เป็นประมาณที่ผมแนะนำเพื่อนนะครับ อ่าแล้วก็จบคลิปนี้ผมก็มีแนะนำอีกนะผมซีรีส์หนึ่งจีนนะครับ ซีรีส์หนึ่งจีนนะผมตรงนี้จะเปิดให้ดูกันต่อเมื่อนะผมคุณต้องเติมเป็นขั้นต่ำแล้วผมจะใช้งานในระบบขั้นต่ำห้าร้อยบาทขึ้นไปตรงนี้ก็จะเปิดให้ดูฟรีผมมอกสี่ร้อยหนึ่งเรื่องเลยนะครับก็มีภาพไทยทับไทยตรงนี้เรียกดูกันได้ครับผม เดี๋ยวใครว่างๆตรงนี้ก็เรียกดูกันได้นะครับ ประมาณนี้เลยนะครับ ประมาณนี้ครับผม คลิปนี้ผมขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อนนะครับผมจะขอจบคลิปเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับผมพูดผิดพลาดตรงไหนก็ขออภัยกันด้วยนะครับกลับแล้วแล้วผมขอบคุณครับ